สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็พบกับผมนะครับมิลาเจ้าเก่าจากช่อง Duo Caster ฮะ ห่างหายกันไปนานมากครับสำหรับคลิปฟีฟ่านะฮะก็วันนี้ก็มาเกียนๆกันฮะก็คือตอนนี้ FIFA Online 3 ของเรานะฮะก็ มีเปิดแอปตัวใหม่ขึ้นมาในทางของทางโทรศัพท์ นั่นชื่อว่า FIFA Online 3 Mobile คือตอนนี้มันมีกิจกรรมที่ว่าสามารถ login แล้วรับ point แล้วซื้อของ cash ได้ หรือเปิดนักเตะดีๆได้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะ ทีมผมยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยอันนี้ตัวหัดไก่เนี่ยเวล1อยู่เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูนักเตะกันนะฮะ ปึ๊บเลื่อนลงมา <laughs> ด็อกบาร์2010 นี่คือเปิดได้จาก แพ็คพิเศษนะฮะ ที่มันแถมมา แล้วก็ผมได้เอาเงินไม่ได้ไปเปิดการ์ดแพลตินัมหรือพรีเมียมนะครับผมเอาไปซื้อนี่ เอามาลุ้นโชคกันดีกว่าว่าจะได้อะไร โอเค นี่ครับ World Best เดี๋ยวผมค่อยเปิดแล้วกัน เดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนมา นี่ฮะเงินที่เขาแถมมาก็จะมี การ์ด3ล้าน1ใบ2ล้าน1ใบ แล้วก็ อันนี้219ใบ อันนี้ครับตัวจ้างนักเตะธรรมดา แล้วก็แท็กติจำลองลีกอะไรอย่างงี้ฮะว่าไป ที่ผมซื้อมา 2 อันนี้ครับ อันละประมาณ 4,500 cash ถ้าตีกันในเกมนะฮะ ก็จะตกอันละ 45 FC ในของโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวจะเปิดกันนะฮะว่า 2 ใบจะได้การ์ดอะไรบ้าง มาครับมาว่ากันใหม่ฮะ คือใบแรก ปั๊บ top 206 โอเค ไม่มีอะไรเสียหายครับตอนนี้คือได้หมด <laughs> จะเป็นอะไร top 100 เดี๋ยว โอเคมา ใบแรกนะฮะ จะทำวันนี้จะมาปั๊มด้วย เดี๋ยวจะมาโชว์ <laughs> วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคกันนะสามรหัสด้วยกัน โอเค รหัสแรกเดี๋ยวเอา top 300 ของฟรี legend กันแล้วกันอะ ปึ๊บ ได้อะไรป้าบ แคม <laughs> ใครวะเนี่ย อยู่ปารีสผมไม่รู้จักนะฮะ คาบาเย่ โอเค top WC best 100 มา ปึ๊บ ป้าบ โอ้2 ล้านของฟรีฮะ06 ใครวะเนี่ย ลูเจนเบิร์กโอเค ว่าไปฮะ มา top 200 <laughs> เหมือนเดิมของเรานะฮะ10 ชื่อลงล่างครับ <laughs> โอ้วีเอล่าทำไมแพงยังเลย <laughs> ใครวะเนี่ยวีเอล่า <laughs> ไม่รู้จักนะ คือนี่ผมก็ยังไม่ได้วุ่นวายอะไรกับพวกนี้เลย200 ชื่อ ไม่ต้องหวังเลยนะ เอาเกิน <laughs> อะไรก็ได้ของฟรีอะโอเคมา ป้าบอูเตเวส <laughs> โอเค โอเค เตเวสก็โอเค 10U 10U ดีสุดอะไรตอนนี้อ๋อลามอูลามอส <laughs> โอเค10 ชื่อลงล่างเหมือนเดิม ไม่ได้เป็นสูตรใครผมไม่รู้นะ มา โอเค เพลงประกอบ FIFA Online 3นะฮะชื่อของ All Time Low นะฮะ Time Bomb มา 1 2 3 ว่าไปนั่น ตู้มอินเนต้าได้หมดแล้วตอนนี้ โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามูลค่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวกันมา คือถ้าอยากรู้ราคานี่เท่าไหร่ก็ตอนนี้โยงเข้าไปเลย หมดนี่เหรอปึ๊บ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 เท่าไหร่เนี่ย ขอโทษนะมีอาการ delay เล็กน้อยนะฮะคอมพิวเตอร์10 ล้านนะฮะ ตอนนี้นักเตะรวมๆกันทั้งหมดทั้งที่ผมเปิด <laughs> ของฟรีทั้งหมดนะ10 ล้านนะ ID แรก โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู ID อันต่อไปกันนะว่าจะได้อะไรบ้าง โอเคครับกลับมาต่อกันใน ID ที่2นะฮะว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อจะได้อะไร อันนี้ผมเปิดได้จากโกไอ้นี่นะฮะ แพ็คโก WC แล้วก็ได้มา top 100ใบหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะได้อะไร2ชิ้นนะฮะ เมื่อกี้มูลค่าทีมรวมอยู่ที่ 10 ล้านนะฮะ ID นี้จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ top 110 U ปึ๊บ อะไรอีก top 310 U โอเค ไม่มีอะไรเสียหายผมบอกแล้ว โอเค เริ่มจากของฟรี <laughs> ทีละใบทีละใบฮะ ป้า63,000เลตันเบนเลตันเบนมั้งคงไม่ใช่ คนละคนกัน โอเค แพ็ค WC เบส100 ของฟรีฮะเหมือนกันปึ๊บ เอเดบายอโอ้06เริ่มจะ310 U ฮะ10 ชื่อลงล่างเหมือนเดิม อันนี้ขอ 15 แล้วกัน สำหรับใครนะที่กำลังรอตัว FIFA Online 3 ใหม่นะฮะ ก็เป็น New Engine ที่ผมว่าผมไปดูศึกษาข้อมูลมาก็ ถือว่ากวนอยู่พอสมควรฮะ <laughs> โอเคมา ใบแรกปึ๊บ ไม่มีอะไรเสียหาย 9,500 top 110 U ลงไป10 ชื่อเหมือนเดิม ได้อะไรก็เท่านั้นนะ ผมไม่ซีเรียสนะถือว่าของฟรีฮะ <laughs> มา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 ใบแรกปึ๊บ เท่าไหร่320,000อันนี้ถือว่าเป็น ID ที่ top 100ยังมี top 100อยู่ เอ้ยเผื่อจะได้ฟุกเวียล่า <laughs> หวังโคตรสูงเลยเราของฟรี โอเคฮะปึ๊บ มามามาปึ๊บ เอ้ย2 3 มาไปเลย ตู้มปีเตอร์เช็ค โอ้ก็โอเค ไม่มีอะไรเสียหายของฟรี <laughs> เดี๋ยวมาดูมูลค่ากันนะว่าได้ไปเท่าไหร่ โอ้ย คือไปเปิดก่อนหน้านี้ก็จะมีโรนัลโด06นะฮะที่ได้มา แล้วก็มีจอห์นเทอร์รี่ แล้วก็ชิเนเล่ แล้วก็อเดบายอเมื่อกี้เปิดได้ มีเปเป้ แล้วก็แค่นั้นฮะที่เปิดได้ ที่เหลือก็จะเป็นแบบแพลตินัมบ้าง แล้วก็เป็นของแบบนักเตะธรรมดา ผมเปิดไป7ใบ เดี๋ยวมาดูคุณ มูลค่ากันนะฮะว่าเท่าไหร่ เดบายอเปเป้ตันเบน พวกนี้ถือว่าผม นี่อีกอันนึง นี่คือผมไม่นับนะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้เปิดตรงนี้ ได้มา4ล้าน <laughs> แล้วกับว่า ID แรกตอนนี้10ล้านนะอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อกัน ID ที่3นะฮะ โอเคครับผมกลับมาต่อกันใน ID ที่3นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า อันนี้คือ216อันนะฮะ เปิดได้เท่านี้จริงๆ ดวงไม่มีเลย โอเคมา เดี๋ยวเปิด lucky กันต่อฮะ สำหรับ lucky box ปีใหม่ก็ผมว่ามันก็ดีนะ แต่แล้วแต่ดวง โอ้08 08แดง50ตืบ214โอเคฮะ ไล่เปิดเหมือนเดิมครับ เอาของฟรีๆไปก่อน มา ใบแรก นานี่14แหมเมื่อกี้ก็14นะ โอเคเดี๋ยวโบเบสก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปะลุย ปึ๊บเปรโด <laughs> เฮียแล้วไงล่ะ โอเค top 200ก่อนก็แล้วฮะ แพงสุดตอนนี้ก็ยังเป็นพ็อกบาร์อยู่ดีนะฮะ ก็ไม่เข้าใจว่ามันดีอะไรยังไงฮะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจความเหมือนกัน ไหนลองดูก่อนในพ็อกบาร์มีอะไรดีมั่ง CDM ยิงไกล เอาซีเลเวลสักเวล10โอ้ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ห่างหายกันไปสักระยะนะฮะ ก็พอดีเพิ่งกลับมาทำคลิปเมื่อไม่นานนี้ฮะ พอดีหยุดไปช่วงหนึ่งมีกีฬาสีอะไรอย่างงี้ที่วิทยาลัยนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาทำ มาเขาให้ โอ้โห ใครวะเนี่ย <laughs> คูราโด ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก อ่ะ top 100ก่อน top 100อ่ะ แพงสุดก็วิเอล่านะฮะ กองหลังที่แม่ง แข็งยิ่งกว่าหิน <laughs> โกงจริงๆก็ไม่ผมยังไม่เคยเจอนะ แต่เห็นเขาบอกว่าโกงกัน เนี่ยฮะ ที่เลเวลบวก1ฮะ ที่เลเวล20มงบอลนะฮะ106ยืนตำแหน่งก็ความเร็ว102ปฏิกิริยา104ความอึด110แข็งแกร่ง110 <laughs> คนหรือหิน โกงกว่า XI แล้วมั้งเนี่ย โอเคมาฮะ top 100ไม่มีสูตรหานะเปิดไปฮะป้าบ300ฮะ อันเดียปีโลก็โอเค <laughs> top 50นี่ฮะ08แดงฮะ แพงสุดก็ยังคงเป็นตอเลสอยู่นะฮะ10ชื่อเหมือนเดิมครับ โอ้เลยมาชื่อหนึ่งไม่เป็นไร ตอนเลส 90M นะฮะ โอ้ย มาสัก2รอบแล้วกัน 1 2ไปลุย อะไรโอ้ยเดิร์ดควยอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเหรอ <laughs> คราวก่อนก็มาหากูแล้วนะเดิร์ดควย โอ้ยมา เดี๋ยวไปดูมูลค่ากันนะฮะว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แต่รู้สึกเฟลมากเลยนะเปิดอันนี้ไป200กว่า <laughs> ได้มา 900,000 มาฮะเดี๋ยวไปดูมูลค่าทีมกันนะฮะแพงสุดได้อันเดียปิโลนะฮะตามมาด้วยเดิร์ดควย ลูนี่อันนี้เปิดจาก top 10นะฮะ โอ้ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยวิลเลียม นานี่เปโด5 ล้านบวกกับตรงนี้เศษๆก็ไม่ถึง M หรอก5 ล้านแสดงว่า รหัสแรกเปิดได้ดีสุด เปิดได้ดีเพราะแพลตินัมครับนักเตะพรีเมียมได้ด็อกบาร์2010มาตัวละ 3.9 M โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ สำหรับคลิปหน้านะจะเป็นเรื่องอะไรหรือตอนอะไรครับก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ Happy New Year ครับผมแหมบอกช้าไปนิดนึงนะผมว่าแอะ โอเค bye bye ครับผมไว้เจอกันใน part หน้าสวัสดีครับ
It's unbelievable. This is as good as it gets. It's unbelievable. Don't know what's gonna happen next. It's unbelievable. You haven't seen nothing yet. It's unbelievable. It's unbelievable.